ด้วยกันนะครับ เราจะดูใน ปฐมกาลนะครับปฐมกาล บทที่1ข้อ28กับบทที่3ข้อ17ถึง19นะครับ ปฐมกาลบทที่1ข้อ28แล้วก็บทที่3ข้อ17ถึง19เนี่ย ผมจะให้ฟังก่อนนะครับพระเจ้าทรงอวยพรแก่มนุษย์ ตรัสแก่เขาว่าจงมีลูกดกทวีคูณมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในอากาศกับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน และข้อที่บทที่3ข้อ17ถึง19พระองค์จึงตรัสแก่อาดัมว่าเพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยาและกินผลไม้ที่เราห้ามแผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะตัวเจ้าเจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากจนตลอดชีวิตแผ่นดินจะให้ต้นไม้และพืชที่มีหนามแก่เจ้าและเจ้าจะกินพืชต่างๆของทุ่งนาเจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้าจนเจ้ากลับเป็นดินไปเพราะเราสร้างเจ้ามาจากดินเจ้าเป็นผงขี้ดินและจะต้องกลับเป็นผงขี้ดินดังเดิมไปทำด้วยกันนะครับพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์ในเช้านี้ขอพระองค์ทรงประทานความเข้าใจกับเราในพระวจนะของพระเจ้าในถ้อยคำพระองค์ที่จะเสริมสร้างเราให้จำเริญขึ้น ฝากเวลานี้ไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูเอเมนนะครับผมจะแบ่งปันเรื่อง สิทธิอำนาจของมนุษย์กับการสูญเสียสิทธิอำนาจไปนะ สิทธิอำนาจของมนุษย์กับการสูญเสีย สิทธิอำนาจ เอเมนนะครับ พระเจ้าได้อวยพรนะอยู่เหนือ มนุษย์ใช่ไหมตอนที่พระเจ้าทรงสร้างโลกและพระองค์ก็สร้างมนุษย์และพระองค์ก็บอกว่า ให้เขามีลูกดกให้เขาทวีคูณนะจนเต็มแผ่นดินนะให้เขามีอำนาจครอบครอง สิ่งต่างๆสรรพสิ่งต่างๆและในขณะเดียวกันในบทที่3นะก็เห็นว่าอาดัมกับเอวาก็ได้ทำบาปต่อพระเจ้าทำให้เขาสูญเสียสิทธิอำนาจ ที่พระเจ้าได้ให้กับเขาไปนะทำให้ ความบาปเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เราทุกคนตกอยู่ในอำนาจของความบาปและได้สูญเสียสิทธิอำนาจที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรา เรามาดูส่วนแรกก่อนนะครับว่า สิทธิอำนาจของมนุษย์ มีอะไรบ้างนะครับสิทธิอำนาจของมนุษย์จากพระเจ้าเนี่ยเราได้รับสิทธิอำนาจอย่างไร นะสิทธิอำนาจอันที่หนึ่งก็คือเรามีสิทธิอำนาจในการเกิดผล เรามีสิทธิอำนาจในการ เกิดผลพระเจ้าให้เราเกิดผลพระบิดาว่าจงมีลูกดกที่มีคูณจนเต็มแผ่นดิน นะแสดงว่าพระเจ้าบอกว่าเรามนุษย์เป็นคนที่เกิดผล เรามี ลูกดกนะตั้งแต่อาดัมกับเอวาแล้วก็เกิดผลมากมายนะครับจนถึงยุคของโนอาห์แม้พระเจ้าจะล้างโลกแต่ว่าครอบครัวโนอาห์ก็ ขยายพงพันธุ์ออกไปแล้วทำให้เขียนคนมากมายเกิดขึ้นทั่วโลกนี้เป็น ลายพันล้านคนเกิดขึ้นอับราฮัมก็พระเจ้าก็สัญญาว่าเขาจะมีลูกดกทวีคูณด้วยใช่ไหมครับเขาจะมีลูกหลานดังดวงดาวบนท้องฟ้าดุจเม็ดทรายในฝั่งทะเลนั้นสิ่งที่เป็นสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้แก่เราก็คือเรามีสิทธิอำนาจในการเกิดผล เราต้องเชื่อว่าเราจะเป็นคนที่เกิดผลได้ เรา ไม่เป็นหมันฝ่ายวิญญาณนะฮะเหมือนกับคนในยุคก่อนในสมัยก่อนในสมัยพระคัมภีร์ ผู้หญิงที่เป็นหมันก็เหมือนกับถูกมองว่าถูกสาปแช่งเหมือนกับพระเจ้าไม่อวยพรอย่างเงี้ยนะก็ทำให้ดู ไม่มีความสุขแล้วก็ดูถูกเหยียดหยามได้นะในยุคนั้นนะฮะนั้นแต่พระเจ้าก็อวยพร ผมจะสังเกตดูนะฮะหลายคนที่ เป็นผู้หญิงในพระคัมภีร์เนี่ยอย่างนางซาราก็เป็นหมันใช่ไหมแต่พระเจ้าก็เปิดครรภ์นางซาราเพราะพระเจ้าให้เขามีลูกพระเจ้าเปิดครรภ์นางฮันนาฮันนาก็เป็นหมันนะครับไปอธิษฐานขอลูกนะก็ได้ซามูเอลมานะฉะนั้น พระเจ้าก็บอกว่าหญิงหมันเอ๋ยนะจง ร้องใช่ไหมจงร้องทูลจงชื่นชมยินดีเพราะว่าพระเจ้าจะให้เขา มีครรภ์งั้นพระเจ้าอยากให้เราเกิดผลนะพระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นหมันแต่อยากให้เราเกิดผลฝ่ายวิญญาณนั้นเราได้มีสิทธิอำนาจในการเกิดผลในสมัยปฐมกาลในยุคนั้น ลูกดกทวีคูณ นั้นแสดงว่า ตอนนี้ก็เกิดผลแน่นอนเกิดผล ในกายภาพอยู่แล้วแล้วก็ในฝ่ายวิญญาณเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าก็ให้เราเกิดผล นะแต่เมื่อก่อนนั้นเราก็ไม่ได้เกิดผลเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่อยู่ในโลกของบาป นะฮะนั้นสิทธิอำนาจแรกที่เรามีคือสิทธิอำนาจในการเกิดผลสิ่งที่สองก็คือเรามีสิทธิอำนาจเหนือแผ่นดิน มีสิทธิอำนาจเหนือแผ่นดินพระบิดาจงมีอำนาจ เหนือแผ่นดินนี้นะก็คือเป็นคนที่มีอำนาจเหนือแผ่นดินคือ เป็นคนที่ อยู่เหนือแผ่นดินก็คือปกคุมอยู่นะฮะเหมือนกับ ปกครองนะมีอำนาจในการที่จะ สั่งนะมีอำนาจในการที่จะทำให้เกิดสิ่งใดๆเหมือนที่พระเจ้าทรงให้อาดัมเอวาตั้งชื่อสัตว์แต่ละชนิดนะเรียกว่าอะไรมันก็ชื่อนั้น นะปลานะเรียกปลาเรียกเสือ นกอะไรเงี้ยนะมันก็กลายเป็นชื่อนั้นนะครับตามสั่งตามพูดคำพูดของอาดัมนะเพราะว่าพระเจ้าให้เขามีสิทธิอำนาจเหนือ อยู่เหนือคำว่าเหนือก็คือ เหนือมารเหนือ ธรรมชาตินะเหนือกฎเกณฑ์ต่างๆในธรรมชาติเหล่านั้นเป็น supernatural นะเป็นนั้นเราต้องเชื่อว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือแผ่นดินโดยการที่พระเจ้าได้ สร้างมนุษย์มาเนี่ยพระเจ้าให้เรามีสิทธิอำนาจเหนือแผ่นดินครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศแล้วก็ฝูงสัตว์ต่างๆนะแต่ว่าคำว่าเหนือแผ่นดินก็คือเป็นสิ่งที่เรามีอำนาจที่จะปกครองมีอำนาจในการที่จะสั่งให้มันเกิดนะมันคำพูดใช่ไหมครับเราพูดอะไรออกไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ พูดแง่บวกมันก็เป็นบวกพูดแง่ลบมันก็เป็นลบนะถ้าเราพูดในสิ่งที่ดีมันก็จะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นเหมือนที่พระเจ้าทรง มีอำนาจเหนือแผ่นดิน พระองค์ก็ให้มอบสิทธิอำนาจให้กับมนุษย์มีสิทธิอำนาจเหนือแผ่นดินด้วยมนุษย์ก็เห็นว่ามนุษย์ก็ครอบครองอยู่เหนือทุกๆสิ่งอันที่สามคือเรามีสิทธิอำนาจในการครอบครองนะการปกครองหรือครอบครอง นะอันที่สองคือเหนืออยู่เหนือก่อนนะแล้วอันที่สามก็คือเรามีสิทธิอำนาจในการครอบครองเป็นเจ้าของมีความเป็นเจ้าของ ทุกอย่างในโลกเป็นของมนุษย์ ทุกอย่างในสวนเอเดนที่พระเจ้าได้ให้กับอาดัมเป็นของอาดัมกับเอวาเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิในการครอบครองเป็นเจ้าของ นะผู้ครอบครองแล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเขานะเหมือนกับคน รถยนต์ใช่ไหมนะเราเป็นผู้ครอบครองแล้วเมื่อเราผ่อนหมดแล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเราจริงมันคือของเรานั่นแหละนะถ้าเราซื้อสดมันก็กลายเป็นกรรมสิทธิ์ นะมันก็ใช้คำอย่างนั้นนะแต่หมายว่าเราเป็นกรรมสิทธิ์คือในคำนี้ก็คือเป็นทั้งผู้ครอบครองและเราเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของเป็นกรรมสิทธิ์ของเราโลกนี้เป็นของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าก็มอบให้เราปกครองให้เราดูแล นะมนุษย์ก็สามารถที่จะควบคุมนะเราเห็นว่ามนุษย์ก็ ควบคุมหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างได้โดยสติปัญญาที่พระเจ้าทรงให้ กับมนุษย์ใช่ไหมครับมนุษย์ก็ประดิษฐ์อะไรต่างๆขึ้นมาให้ พระเจ้าได้สติปัญญากับอีกหลายๆคนเพื่อจะช่วยให้การอยู่ในโลกเนี่ย มีการพัฒนาการแล้วก็ปกครองดูแลนั้นเรามีสิทธิอำนาจจากพระเจ้านั้นการเกิดผลสิทธิอำนาจเหนือแผ่นดิน แล้วก็สิทธิอำนาจในการครอบครองสรรพสิ่งต่างๆเมื่อเรากลับมาเป็นคริสเตียนกลับมาอยู่ใน ทางน้ำพระทัยพระเจ้ากลับคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะกลับคืนสู่ชีวิตที่ เหมือนกับกลับมาในยุคสวนเอเดนอีกครั้งแต่ยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเรายังอยู่ในโลกนี้นะแล้วก็เมื่อเรากลับไปอยู่กับพระเจ้านั่นคือความสมบูรณ์แบบนิรันดร์นะนี่คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรง ประทานให้กับเราแต่ขณะเดียวกันเมื่อเราได้รับสิทธิอำนาจนะครับมนุษย์ได้รับสิทธิอำนาจมาแล้วเนี่ยมนุษย์ก็สูญเสียสิทธิอำนาจไป สาเหตุที่เขาสูญเสียก็เพราะว่ามาจากการที่เขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านะครับ เขาสูญเสียอะไรไปบ้างนะครับ ขอโทษนะฮะมีสามสิ่งสิ่งแรกก็คือสูญเสียการครอบครองสูญเสียการครอบครอง เขาไม่ได้ครอบครองแล้วนะฮะตอนแรกครอบครองอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้ครอบครองแล้วก็ต้องหากินเองมีความทุกข์มีความยากลำบาก ก็จะต้องออกไปหา ต้องไปปลูกต้องไปผลิตต้องไปทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำด้วยตัวเองตอนแรกก็เป็นผู้ครอบครองเป็นเจ้าของนะครับเกิดขึ้นพระเจ้าให้ดูแลเท่านั้นเอง มันก็เกิดผลของมันเองมีผลไม้อะไร ต่างๆเกิดขึ้นพระเจ้าทำให้มันเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร แต่เมื่อเขาไม่เชื่อฟังเขาก็สูญเสียการครอบครองที่เคยมีสูญเสียสิทธิอำนาจเหนือแผ่นดิน นะฮะมนุษย์ก็ ปัจจุบันนี้เป็นไงสมัยก่อนนี้ มนุษย์กับเสืออาจจะคุยกันได้ เล่นด้วยกันได้เป็นเหมือนแมวนะฮะ กับงูกับอะไรต่างๆที่อยู่สัตว์แต่ละชนิด นะเป็นเหมือนกับ ครอบครองนะมันเชื่อฟังเราแต่ปัจจุบันนี้ เมื่อเราสูญเสียการครอบครอง นะก็ทำให้เราต้อง ถ้าเราไปเจอเสือในป่าเราถูกมันกินนะมันกระโดดกินเราแม้มันจะทำให้สัตว์เชื่องได้นะครับแต่ก็ มันก็ไม่ได้เชื่อ 100% นะบางทีมันก็หันมากัดเจ้าของได้ นะมันคนเลี้ยงสุนัขพิทบูนะฮะสุนัขที่ดุดุนะแม้เขาจะเลี้ยงแบบเปิดนะฮะแต่ถ้าวันไหนมันสัญชาตญาณของมันเนี่ย นะมันอาจจะบางทีมันก็มากัดเจ้าของใช่ไหมฮะผมเคยเลี้ยงหมาบางแก้วนะตอนเด็กๆมันดุอยู่แล้วนะฮะหมาบางแก้วเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าเมื่อ เราอยู่ดีวันดีคืนดีมันก็ เราอาจจะดุมันอะไรมันบ้างอะไรเงี้ยมันก็หันมากัดเราเหมือนกันนะครับฉะนั้น มนุษย์ก็ไม่ได้ครอบครองได้อย่างสมบูรณ์ในปัจจุบันนี้นะเพราะว่าเราสูญเสียการครอบครองไป นะทำให้เราต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำเพื่อจะได้มาซึ่งสิ่งต่างๆต้องดิ้นรนต้อง ได้ผลจากพืชที่มีหนามหรือสิ่งต่างๆที่ต้องใช้ความยากลำบาก ถูกสาปแช่งอยู่ในคำสาปแช่งต่างๆสูญเสีย ถูกถอดออกมาจากการครอบครองกลายเป็น เรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีการครอบครองอยู่ในชีวิต แต่วันนี้เราได้กลับมาอยู่ในทางพระเจ้าพระเจ้ากำลังคืนสิทธิพิเศษคืนสิทธิในการครอบครองให้กับเราเราสามารถที่จะ มีสิทธิที่จะครอบครองอยู่ในพื้นที่หรือสิ่งต่างๆที่เรารับใช้พระองค์อันที่สองคือสูญเสียชีวิตนิรันดร์นะครับสูญเสียชีวิตนิรันดร์ สูญเสียความอมตะสูญเสียชีวิตก็คือเราต้องตายมนุษย์ตายไป ร่างกายต้องตายจิตวิญญาณก็ตายเหมือนกัน นะก็คือเมื่อมนุษย์ ได้ปฏิเสธพระเจ้าไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านะเขาก็ต้อง เสียชีวิตฝ่ายวิญญาณมนุษย์จึงมีอายุไม่เกิน120ปีจากตอนแรกมนุษย์มีอายุ ไม่มีความจำกัดเป็นอยู่ใน ไม่มีความตายเกิดขึ้นพระเจ้าก็อยู่ในนั้นนะครับอยู่ในสวนเอเดนปกครองอยู่อย่างดีนะแต่เมื่อเขาได้ทำบาปการสูญเสียชีวิตนิรันดร์ก็เกิดขึ้นก็เหมือนกับที่ฝ่ายวิญญาณก็เช่นกันเมื่อเรา ทำบาปเมื่อเราล้มลงเราก็สูญเสียชีวิตนิรันดร์ที่ พระเจ้าให้ได้ถ้าเราไม่กลับมาไม่กลับใจใหม่เราก็สูญเสียชีวิตนิรันดร์ร่างกายก็ตาย ร่างกายก็ไปสู่ความตายไปสู่ อายุขัยก็ตายไปตามวันเวลาจิตวิญญาณก็ถูกตัดขาดจากพระเจ้าใช่ไหม มนุษย์ก็สูญเสีย ชีวิตนิรันดร์ นั้น แต่วันนี้เราได้กลับมาแล้วนะครับเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้กลับมาแล้วเราได้กลับมาอยู่ในชีวิตนิรันดร์ได้รับชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนเราต้องตายไปเพราะว่าในกายภาพ นะและ จิตวิญญาณได้อยู่กับพระเจ้านิรันดรแต่ในขณะเดียวกัน คนอีกหลายหลายคนนะฮะที่ยังไม่ได้รับความรอดเราต้องประกาศเป็นพยานเพื่อเขาจะกลับมาได้รับชีวิตนิรันดร์อีกครั้งหนึ่ง ได้รับชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าได้เรียกเขา ตั้งแต่ในสวนเอเดนมาเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยนะครับพระเจ้าสร้างมนุษย์ เมื่อเขาอยู่ในบาปเขาก็สูญเสียชีวิตนิรันดร์ใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้เขา เข้ามาอยู่ในทางพระเจ้าเขาก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ได้รับการเชื่อมต่อ ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าสิทธิอำนาจก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งการเกิดผลการครอบครองเหนือแผ่นดินก็อยู่กับพวกเราเราก็มีสิทธิอำนาจในการครอบครองเราต้องเชื่อว่าเรามีสิทธิอำนาจ ที่จะครอบครองแต่เราก็ สามารถสูญเสียสิทธิอำนาจได้ถ้าเราออกนอกน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเราปฏิเสธพระเจ้าแม้บางคนเป็นคริสเตียนแต่ออกนอกน้ำพระทัยพระองค์เขาก็สูญเสียสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเขาเหมือนกัน สูญเสียที่สามก็คือ สูญเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้า สูญเสียความสัมพันธ์จากคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าดี นะกับจากคนที่คุยกับพระเจ้าอยู่ดีๆนะแต่เมื่อที่ทำบาปนะไปเชื่อฟังเสียงของงูหรือเสียงของมาร นะการที่เขาไป เชื่อฟังเสียงของมารเนี่ย ก็เหมือนกับไปมีความสัมพันธ์ กับมารด้วยความสัมพันธ์หมายถึง ไปเชื่อมต่อ กับความคิด ของมารใช่ไหมกับงูเนี่ยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าใช่ไหมครับ แต่เมื่อมารซามาล่อลวงเจ้าจะไม่ตายจริงหรอกเจ้าจะมีชีวิตเจ้าจะมีความ เรียกว่ารู้สำนึกในความดีความชั่วต่างๆเขาจะเป็นเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าเลยนะครับความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าเนี่ย เหมือนกับ พอ เหมือนกับ พันไปเชื่อมสัมพันธ์กับมารใช่ไหมทำให้ เขาก็เลยสูญเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้าไป เราไม่สามารถที่จะ สัมพันธ์กับมารและไปสัมพันธ์กับพระเจ้าในเวลาเดียวกัน เราต้องเลือกระหว่างพระเจ้ากับมารเลือกพระเจ้ากับ บาปกับโลกนะดังนั้นถ้าเราอยู่ในโลก ก็จะเป็นว่าถ้าเราอยู่ในโลกเราเป็นของโลกเราอยู่ในพระเจ้าเราก็เป็นของพระเจ้าเราไม่ใช่ของโลกดังนั้นเราไม่สามารถ เดินไปแบบครึ่งๆระหว่างพระเจ้า กับโลกนี้นะหมายถึงโลกนี้หมายถึงว่าเนื้อหนังกับบาปกับอะไรแบบนี้นะฮะแต่เราจะอยู่ในโลกนี่แหละนะครับแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะเดินอยู่ในบาปแล้วก็เดินอยู่ในพระเจ้าไปด้วยทั้งสองอย่างไปด้วยกันก็คงเป็น อาจจะทำได้แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าพระเจ้าให้เราเลือกเหมือนเราไปความสัมพันธ์ไปสัมพันธ์กับโลกเราก็กลายเป็นของโลกเราถูกโลกตรึง และเราจะสูญเสียความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าไปในที่สุดนะเราไม่ได้อธิษฐานไม่ได้แสวงหาพระเจ้าเราไปผูกพันกับโลกนี้มากกว่าที่จะผูกพันกับพระเจ้าแต่เมื่อใดก็ตามที่เราหันกลับมาผูกพันกับพระเจ้าเราก็จะสูญเสียความสัมพันธ์กับโลกด้วย หมายถึงว่า เราต้องการอยู่แล้วก็คือตัดสัมพันธ์กับมันและเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้างั้นมารซาตาน ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความสัมพันธ์กับ พระเจ้าไปนะเมื่อพระเจ้าเสด็จมาในสวน จากตอนแรก มีความรู้สึกตื่นเต้นจะได้พบกับพระเจ้านะพระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนมาพูดคุยกับอาดัมกับเอวาแต่ปรากฏว่าวันนั้นพอพระเจ้าเสด็จมาในสวนเขาหลบเขาหนีพระเจ้าเขาไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้เขารู้ว่าเขาเปลือยกายอยู่ นะเขาก็พระเจ้าก็ถามเขาว่าทำไมเจ้า รู้ได้ยังไงนะว่าอะไรแบบนี้ว่าเจ้าเปลือยกายอยู่อ๋อเราได้กินผลไม้ เจ้าได้กินผลไม้ไม่ได้เชื่อฟังนะพระเจ้า ก็ ให้คำสาปแช่งเกิดขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับพระเจ้าก็ สูญหายไปมนุษย์ จากที่เคยสนิทนะไปอยู่ข้างนอกสวน นะฮะก็ต้องมาถวายเครื่องบูชา ที่เขาทำกันอยู่ใช่ไหมฮะมาเอาอะไรมาถวายพระเจ้าไม่ได้เจอพระเจ้าหน้าต่อหน้าเหมือนเดิมไม่ได้ ใกล้ชิดเหมือนเดิมแล้วนะ ต้องผ่านมหาปุโรหิตต้องทำพระวิหารต้องอะไรต่างๆที่มีหลายขั้นตอนเลยกว่าจะไปที่พระเจ้าไหวก็ทำนั่นแหละนะครับแต่หมายว่าเขาไม่สามารถพบพระเจ้าได้แบบเดิมๆเหมือนที่เคยเป็น แต่ในปัจจุบันนี้นะเมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยนะเราอาจจะไม่ได้พบพระเจ้าแบบเดิมๆแบบอาดัมเอวาแบบนั้นแต่เราสามารถพบพระเจ้าได้โดยที่ไม่ต้องผ่าน มหาปุโรหิตแต่พบพระเจ้าผ่านทางพระเยซูพระเยซูได้เป็นมหาปุโรหิตที่มาตายไถ่บาปเรามานำเราไปพบมาเชื่อมความสัมพันธ์เรากับพระเจ้าใช่ไหมฮะงั้นวันนี้เราก็ เข้ามาพบพระองค์ได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร นะเรามาหาพระเจ้าเรานมัสการทั้งส่วนตัวหรือในคริสตจักรอาจจะมีการมีโปรแกรมอะไรต่างๆแต่มันก็อย่าถือว่าเป็นพิธีกรรมเพราะว่าให้เรามาเพื่อ มีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามานมัสการมาเทศน์มาฟังคำเทศน์เพื่อจะฟังเสียงพระเจ้ามานมัสการเพื่อจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ร้องเพลงถวายพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ นะอธิษฐานเช้าก็เหมือนกันก็ไม่ได้เป็นพิธีกรรมที่จะต้องเรียกว่าเป็นศาสนพิธีแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราเข้ามาแสวงหาพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้าเพื่อเราจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ไม่สูญเสียความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับพระเจ้าไปฉะนั้นเรามีสิทธิอำนาจเราจะต้องรักษาสิทธิอำนาจนั้นเอาไว้นะครับนะถ้าเป็นมนุษย์คู่แรกเขาได้สูญเสียสิทธิอำนาจและทำให้เราทุกคนก็เลยสูญเสียสิทธิอำนาจที่ควรจะเป็นที่ควรจะมีไปด้วย และเมื่อเรารู้จักกับพระเยซูคริสต์เราก็ได้กลับคืนสู่การที่เราจะมีสิทธิอำนาจแม้ยังไม่สมบูรณ์ในโลกนี้นะแต่จะสมบูรณ์ในวันหนึ่งที่พระเยซูเสด็จกลับมาเราอยู่กับพระเจ้าในการปกครองของพระองค์นั้นเราจะต้องรักษาชีวิตของเราอย่าให้เราสูญเสียสิทธิอำนาจที่ควรมีจากชีวิตของเราในยุคในโลกปัจจุบันหรือในการที่พระเจ้าทรงเรียกเราแต่ถ้าเราปฏิเสธพระองค์เราไม่รับใช้หรือว่าเรา ทิ้งพระเจ้าไปเราก็สูญเสียการครอบครองสูญเสียชีวิตนิรันดร์แล้วก็สูญเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้าไปใช่ไหมแต่ถ้าเราอยู่ในพระองค์อยู่เราก็ยังคงมีสิทธิอำนาจในการเกิดผลการครอบครองอยู่เหนือแผ่นดินนะครับแล้วก็เราก็ยังมีชีวิตนิรันดร์ รักษาเอาไว้จนถึงวันสุดท้ายไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์แล้วก็เราก็ยังคงรักษาเราก็ยังมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในแผ่นดินโลกและความสัมพันธ์กับพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ในวันสุดท้ายเมื่อเรารู้จักกับพระองค์นะครับมันก็อยากหนุนใจพี่น้อง ในเช้าวันนี้ให้เรา รู้ว่าเรามีสิทธิอำนาจและเราก็ให้เรารักษาสิทธิอำนาจของเราไว้เพื่อเราจะไม่สูญเสียให้เราใช้สิทธิอำนาจนั้นปลดปล่อยสิทธิอำนาจนั้นออกไปกล้าที่จะพูดด้วยความเชื่อกล้าที่จะปลดปล่อยถ้อยคำแห่งความเชื่อถ้อยคำแห่งสิทธิอำนาจนะครับให้เราทำด้วยกันนะครับขอบคุณพระเจ้าด้วยกันพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิทธิอำนาจที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราแล้วเราได้รับสิทธิอำนาจนั้นกลับคืนมาอีกครั้งแต่พระเจ้าให้เรามีสิทธิอำนาจในการเกิดผลสิทธิอำนาจในการปกครองอยู่เหนือแผ่นดินโลกพระบิดาเจ้าพระเจ้าทรงให้เราปกครองร่วมกันกับพระองค์ในวันสุดท้ายด้วยพระบิดาเจ้าขอให้เราทั้งหลายจะไม่สูญเสียสิทธิอำนาจนี้ไปเราจะไม่ปฏิเสธความสัมพันธ์กับพระองค์ให้เรากลับมาที่จะยืนอยู่ในจุดที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าและมีสิทธิอำนาจอยู่ในการเดินไปกับพระเจ้าอย่างมั่นคงได้อย่างดีพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสร้างเราข้างในให้เราจำเริญขึ้นและเติบโตขึ้นไปกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้ตลอดทั้งวันนี้ทั้งการงานการรับใช้การเรียนการทำธุรกิจการงานต่างๆให้สำเร็จรุ่งเรืองเป็นอย่างดีพระบิดาเจ้าเราฝากกันและกันไว้กับพระองค์เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับขอพระเจ้าก่อนนะครับเจอกัน